เรื่องของเล่นที่แบ่งปัน ณ บ้านหลังเล็กที่อบอุ่น เตชินกับยี่หวา พี่น้องสองคนกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน เตชินในชุดบอลสีเหลืองสดใส เป็นเด็กชายที่ชอบเล่นซน และตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆเสมอ ส่วนยี่หวาในชุดสีเหลืองลายการ์ตูนน่ารัก เป็นเด็กหญิงที่ใจดีและชอบแบ่งปัน วันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่นำกล่องของเล่นใหม่มาให้ เตชินตาโตเป็นประกาย เมื่อเห็นรถบังคับคันใหม่เอี่ยม เขารีบคว้ามาถือไว้แน่น และพูดว่า นี่ของผม ผมจะเล่นคนเดียว ยี่หวาเห็นดังนั้นก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เพราะเธออยากเล่นรถคันนั้นด้วยเหมือนกัน แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไร แค่นั่งมองเตชินเล่นอยู่ห่างๆ เตชินเล่นรถบังคับอยู่พักใหญ่ วิ่งไปชนนู่นชนนี่อย่างสนุกสนาน แต่ไม่นานนัก เขาก็เริ่มรู้สึกเหงา เพราะไม่มีใครเล่นด้วย ยี่หวาเห็นเตชินเริ่มเบื่อ เธอจึงค่อยๆเดินเข้าไปหา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เตชินคะ แบ่งให้หวาเล่นบ้างได้ไหมคะ เราจะได้เล่นด้วยกัน เตชินมองหน้ายี่หวา แล้วก็มองรถบังคับในมือ เขาคิดทบทวนว่าการเล่นคนเดียวมันไม่สนุกเลยจริงๆ เมื่อมีเพื่อนเล่นด้วย น่าจะสนุกกว่าเยอะ เตชินยิ้มให้ยี่หวา แล้วยื่นรถบังคับให้ครึ่งหนึ่ง ก็ได้ครับ เรามาเล่นด้วยกันนะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เตชินกับยี่หวา ก็เรียนรู้ที่จะแบ่งปันของเล่น และเล่นด้วยกันเสมอ พวกเขาทั้งสองมีความสุขกับการได้อยู่ด้วยกัน และแบ่งปันความสุขให้กันและกันเสมอ ข้อคิด การแบ่งปันทำให้เรามีความสุข และการเล่นกับเพื่อนย่อมสนุกกว่าการเล่นคนเดียวเสมอ